สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่องไอซ์ชัยนาท Amulet นะครับทาง ช่อง YouTube นะฮะ องค์แรกนะครับเป็นพระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับพระจะเป็น ออกโซนสีชมพูนะหางหมากนะ หางหมากเนี่ยจะนิยมใน ลูกศิษย์ที่เป็นผู้หญิงนะครับจะชอบไปเลี่ยมทองใช้กันนะ องค์นี้นี่สภาพสวยนะครับจมูกโด่ง หูตากระพริบนะฮะ ด้านหลังนะครับคมชัด มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำนะครับคล้องได้เลยนะครับ หางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงนะ เนี่ย เอา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาท เหรียญต้นโพ นะครับเหรียญต้นโพวัด ศรีมหาโพธิ์นะครับต้นโพวัดศรีมหาโพธิ์ปี 03นะ2503หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกต่อโค้ดนะเหรียญนี้พิเศษได้รอยจานนะครับ ศรีมหาโพธิ์ต้นโพเหรียญต้นโพ ศรีมหาโพธิ์นะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะเอาสัก300แล้วกันเป็นเหรียญเล็กนะ300 บาท ให้เด็กผู้หญิงคล้องได้เลยนะองค์เล็กๆนะ หลวงพ่อกลั่นนะครับวัดคานหาม หลวงปู่ดูปลุกเสกนะพ่อกลั่นวัดคานหามหลวงปู่ดูปลุกเสก800 บาทนะครับ800 บาท เหรียญคันวัดคานหาม800 บาท ปิดตานะปิดตาวัดปราสาทบุญญาวาส ปิดตาวัดปราสาทบุญญาวาส ปิดตาวัดปราสาทบุญญาวาสเอา600แล้วกันนะ600 บาท เหรียญเงินหน้ากากทองคำนะครับ700 ปี ครูบาศรีวิชัยนะฮะ2539นะต่อโค้ดด้านล่าง เนื้อเงินนะ หน้ากากทองคำแท้นะครับ เป็นทองคำ สมัยก่อนนะหนามากนะฮะหนาจริงนะแกะออกมาเนี่ย มี1 กรัมแน่ๆนะฮะ เอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทเหลี่ยมทองสวยมาก สังฆจายวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ เหลี่ยมคลาสสิก สังฆจายวัดปราสาทบุญญาวาสเอา800 บาทนะครับ800 บาท พระผงปู่เจ้าสมิงพรายนะครับอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงฝัง แร่โลหิตนะแร่โลหิต เอา700นะครับ700 บาทปู่เจ้าสมิงพรายอาจารย์ต้อม700 บาท25พุทธศตวรรษนะครับเนื้ออัลปาก้า ปี 2500นะ400 บาทนะครับ400 บาท เหรียญพระครูสุนทรนะหลวงพ่อไกลนะครับวัดไทรทองตราด นะเหรียญยุคเก่าเนื้ออัลปาก้า900 บาทนะครับ900 บาท คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงนะฮะ คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง นะด้านหลังสวยมากนะครับ เอา800นะ800 บาท หลวงพ่อลีนะครับวัดอโศการาม เนื้อดินสามเหลี่ยม600 บาทนะ เอาแค่600 บาท หลวงพ่ออยู่วัดเกยชัยนะครับจังหวัดนครสวรรค์ ด้านหลังมีจานนะ500 บาทนะ พระแก้วมรกตหลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับธนาคารศรีนครปี23 400 บาทนะครับ400 บาท พระเอกาทศรสนะอุดกิ่งปี2517นะกองทัพภาคที่3จัดสร้างนะครับ เนื้อนวะโลหะพระเอกาทศรส เอา 1,000 บาทนะ1,000 บาท สมเด็จ พระครูสำราญนะปี08หลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกนะพระครูสำราญ คู่นี้เอา600นะ600 บาท นะ สมเด็จเยือนอินเดียนะครับหลวงปู่โต๊ะปี19นะครับเยือนอินเดีย หลวงปู่โต๊ะปี19 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาท สวยนะครับ 1,800 ปกหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญเนื้อนวะนะฮะ เล่นกันเป็นพันนะผมเอา500 บาทนะครับพร้อมซีลเดิม เนื้อนวะหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญนะ ค้นหาได้เลยนะเอา500 บาท สมเด็จวัดตะล่อมนะครับเนื้อตะกั่วนะปี17หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ 1,000 บาท วัดตะล่อม 1,000 บาท เหรียญ3อาจารย์หลวงปู่เอี่ยมปู่กลิ่นหลวงพ่อทองสุขนะ วัดสะพานสูง 1,200 บาทนะ 1,200 บาท เหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อคล้อยวัดทรงเสวยเนี่ยหลวงปู่สุขร่วมเสกนะเนื้อตะกั่ว หลวงพ่อคล้อยวัดทรงเสวยนะฮะ จังหวัดชัยนาทนะหลวงปู่สุขวัดประคองเล่าร่วมเสก 1,800 บาท ปิดตาหลวงพ่อตาบเนื้ออัลปาก้านะครับวัดมะขามเรียง600 บาท หลวงปู่ดุลนะวัดบูรพาราม หลวงปู่ดุลวัดบูรพารามปี26 700 บาทนะ700 บาท เหรียญเจริญสุขนะดีนะครับเนื้อทองแดงลงยาจีวร ลงยาพื้นขาวนะยาจีวร เลขโค้ด36นะเอา 1,600 นะ 1,600 บาท สมเด็จหลวงพ่อสว่าง ท่าสีนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะไม่ใช่ สมเด็จหลวงปู่ทองมานะวัดสว่างท่าสีนะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ขอโทษนะครับขอโทษพอดี รีบไปหน่อยนะ หลวงปู่ทองมานะครับวัดสว่างท่าสีจังหวัดร้อยเอ็ด สมเด็จหลังรูปด้านหลัง 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท หลวงปู่หนู90 ปีกระไหลทองกรรมการนะครับหลังหนุมาน 1,100แล้วกันนะเลี่ยมมาให้แล้ว1,100เสือน้อยหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเสือน้อยหลวงพ่อสุดวัดกาหลง จมูกแตะนะไม่แตะมี 2,500 ขึ้นไปนะ 2,500 บวกลบนะ ปี 2521ผิวอมม่วงนะพระแตะจากบล็อกนะครับ เสือน้อยหลวงพ่อสุดเอา 1,300 นะ 1,300 เหรียญอาจารย์ดิเลกวัดหนองทรายฉลองวิหารคู่นี้ 2,000 บาทนะครับคู่นี้ 2,000 บาท เล็กใหญ่ ลีลานะปี16นะหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อเกษมหลวงปู่แหวนปลุกเสกนะพิธีใหญ่ลีลาเนื้อโลหะจังหวัดสุโขทัยนะ400 บาท หลวงปู่แหวนมีด้วยกันทั้งหมด5 เหรียญ5 เหรียญนะครับ900 บาทนะ900 บาท5 เหรียญทันตัวทุกเหรียญ900 บาท900 บาท พระชัยหลังช้างนะครับ พระชัยหลังช้าง4 เหรียญ900 บาทนะครับ900 บาท ก็มีตะกรุด หลวงพ่อคำชาสุโขจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเป็นเนื้ออลูมิเนียมนะครับด้านในนะ ตะกรุดอลูมิเนียมหลวงพ่อคำชาสุโข 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท จังหวัดนครสวรรค์ พระพิฆเนศนะฮะหลวงพ่อชื้นวัดญาณเสนนะครับเทพเจ้าความสำเร็จ นะเหรียญกลมพระพิฆเนศ ต่อโค้ด พร้อมกล่องเดิมๆนะฮะ เอา ไป เอา600แล้วกันนะอยากขายแล้ววันนี้600 บาทนะครับจะได้ยุบๆหน่อยพระเครื่อง <laughs> ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับ ID Line ACALLVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะเบอร์โทร 0967276947 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ